ไม่เอา
เนีย วสีเขียวสวยมากรถควันขึ้น ถอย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  เออ โอ้โหเครื่องปั่นซ้ายเครื่องปั่นซ้าย
ห้าวันนี้เล่นเลโก้ดีกว่า
ไม่เคยเบื่อเลยเนาะเลโก้เนาะพี่ปื้มเนาะ
ใช่
โอ้ยต่ออะไรอ่ะกำลังต่ออะไรครับ
รถรถรถ
รถอีกแล้วเหรอ ชอบเล่นรถพี่ปื้มชอบเล่นรถครับเล่นรถแล้วก็ต่อเลโก้รถด้วยใช่ไหม โอ้ยรถทำไมล้อใหญ่จังเป็นรถอะไรครับ
ออฟโรดอ่ะ
ออฟรถที่พี่ปื้มชอบลุยใช่ไหม ว้าว
เสร็จแล้วครับ
ไหนครับ
นี่เลยครับ
โอ้โห
ติดเทอร์โบเลยครับ
รถออฟโรด โอ้โหพี่ปื้มเขาบอกติดเทอร์โบเลยแรงหรือเปล่า ว้าวล่วงไปแล้ว ไม่แรงเท่ารถคันออฟโรดที่ไปลงทะเลหรอกพี่ปื้ม
อ๋อนึกถึงพอดีเลย
ทำไมเหรอ
พี่ปุ้ยอยากเล่น
อยากเล่นคันไหน
คันที่ลงที่ลงทะเลอ่ะลงทะเลแล้วพังอ่ะ
อ๋อยังไม่ซ่อมไม่เสร็จเลยไปดูดิ นี่ไง อัพเป็นเหล็กเกือบหมดแล้วแต่ยังไม่เสร็จเลยอะไรยังมาไม่ครบ
โอ้
จะทำยังไงดีอ่ะ
พี่ปุ้ยหยองนี่หยอง
ก็ยังไม่เสร็จครับจะทำยังไงดีเอางี้ไหม ระหว่างรอคันนี้ซ่อมพี่ปื้มไปซื้อคันใหม่มาเลยดีกว่า
โอเค
อยากได้คันไหนไปกดซื้อมาเลย
โอเคเดี๋ยว
เอามะ
โอเคเดี๋ยวพี่ปื้มมานะ
โอเคไปเลย เอาคันไหนดีหูมีเยอะเลย เอาคันที่มันแรงๆคล้ายๆกันนะนี่ มี เอ ที วี ด้วยพี่ปื้ม
แต่อันนี้ไม่ใช่
เฮ้ยคันนี้เหมือนของเราเลย
ใช่
เอออุ้ยอันนี้มีต้องหกล้อ
หกล้อ
อุ้ยคันนี้สีแดง โอ้ อุ้ยคันสีเขียวก็สวยอ่ะ โอ้ยอันนี้มีหกล้อเหมือนกันเลยสีเขียวด้วย
พี่ปื้มบอกคันนี้
เนี่ยเหรอ
ใช่
โอเคโอเคกดสั่งเลย
ติง
ติ๊งนงโอเค งั้นเรามานั่งเล่นเลโก้รอกันเดี๋ยวเขาก็มาส่งเนาะ
โอเค
โอเคปะ
โอเค
ปะมานั่งเล่นเลโก้กันดีกว่า
รถออฟโรดเมื่อไหร่จะมาส่งทักทีนะ
พี่ปื้ม
อะไร
ได้ยินเสียงกิ่งไหม
ได้ยิน
ได้เหมือนพนักงานมาบอกว่าของมาส่งแล้วออกไปดูกันดีกว่าเร็ว ไหนอะไม่เห็นมีเลย
ไม่ใช่
เฮ้ยไหน ไหน มาแล้วโอ้โหเอาไปแกะข้างในกันเลยไปลุยลุย
โอ้หนักมาก
โอ้โหน่ะหนักเหรอ
ได้หนักอะ
โอ้ย
แต่ไม่เจ็บแต่ก็ยกได้อยู่
ยืนยืนเปิดเลยยืนเปิดเลยยืนดึงขึ้นเลยยืนดึงขึ้นเลยเอาเอาเอาหุ้ยไหนอะรถ
ไม่เอา
นี่ สีเขียวสวยมากอะไรอ่ะ
ที่ชาร์จแบตที่ชาร์จแบต
คู่มือเสือที่ชาร์จแบต
อันอันนี้รีโมท
รีโมทอยู่ในนั้นเหรอไหน ว้าวโอเคโอเค ปึ๊บ
ว้า
รถคันใหม
ว่
โอ้ยคันนี้มียางอะไหล่ให้ด้วยอ่ะ
ยางอะไรอ่ะยางสำรอง
ยางสำรองใช้ได้ป่ะโอ้มียางสำรองให้ใช้ด้วยนะ เดี๋ยวขอพี่ปื้มเตรียมตัวใส่แบตแล้วไปเล่นข้างนอกกันเนาะพี่ปื้มเนาะ
ไปกันเลย
โอเคพร้อมหรือยังพี่ปื้ม
ครบแล้วรอบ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 
ระวัง ระวังน้องๆด้วยอ๋อลงดินครั้งแรกโอ้ย <laughs> ว้าว <laughs> โอ้แรงเหมือนเดิมเลยคันนี้แรงเหมือนกัน น้องๆระวังนะบังคับระวังน้องๆด้วยว้า มาถึงก็เข้าป่าเลยปรับความแรงหน่อย ปรับความแรงลดลงหน่อย
อ๋อดูดิ เข้าป่า
<laughs> ติดเข้าป่าติดหญ้าหมดเลย โอ้เนินจ้ำเราหายไปแล้วเนินจ้ำเราว้าวโอ้ขึ้นซ้ายได้สบาย ฮิฮิอ่า จะชนขาตัวเองซะแล้ว เฮ้ยพี่ปื้มพ่อมึงเห็น มีไฟด้วยอ่ะนี่มีไฟตั้งอุ้ยมีไฟหนึ่งสองสามสี่ห้าหกดวงเลยข้างหลังมีปะ ข้างหลังไม่มี อ่า
โอ้ยนั่นโอ้โหโอ้โห
โอ้โหโอ้โห ระวังน้อง
ป้าไปตรงนู้นใช่ไหม
ไปไหนตรงไหน อ่ะตรงนู้นเนินจ้ำเหรอ
เหมือนกันเลย
วันนี้ขออย่างหนึ่งอย่าเพิ่งลงน้ำ อ่ารถเรายังไม่ได้แต่ง
ว้าว
ว้า ว ไปนู่นแล้ว
กระโดดเลยอ่ะ
โอ้โห น้องปอนหลบแล้วดิบดิบดิบ
ว้าว
ว้าวโหไปได้ทุกที่ไหมอ่าติดแล้วถอยถอยถอย อ่า โอ้โหปั่นหญ้ากระจายเลยเพื่อนๆปั่นหญ้ากระจุยเลย โอ้โหหน้ามาแข่งกันจังเลยอ่ะคันของพ่อยังไม่เสร็จเลย เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันโอกาสหน้าใช่ไหม อ่าเดี๋ยวพร้อมแล้วเดี๋ยวเจอกัน ขอเนินทั้งสูงขอเนินทั้งสูง ว้าว
โอ้ไม่ได้ก่อนนะครู
โอ้โห วิ่งวิ่งขี้ดินกระจายฝุ่นกระจายเลยครับเพื่อนๆน้องโปรดหลบเร็วโอ้ดิบดิบดิบ อ้าวตรงนั้นน้ำนะ <laughs> ตรงนั้นน้ำเลยนะถ้าตกไปแย่เลยนะ
พัง
พังเลยนะ โอ้ เรียบร้อยจนได้ โอ้โห โอ้โหตกบ่อ <laughs> ดิฟเลยหักล้ออย่างรวดเร็ว
เก็บเลยอ่ะเก็บ
เข้าไปแล้วออกมาได้หรือเปล่าน่ะ เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วโอ้ปีนไม้ โอ้ติดลมติดลม โอ้ถอยหลังออกมาได้เฮ้ย เข้าไปมองไม่เห็นเลยรถอยู่ไหน
นู่นนู่น
อยู่นู่นติดแล้วถอยออกมาไม่ได้แล้ว
คนช่วยเอง
โอ้คนต้องช่วยนะครับเพื่อนๆ โอ้ดูเพิ่มความแรงสุดๆทีเดียวหงายท้องเลย
ใช่หาย
เอาใช่ตีลังกาเลยออกตัวก็ตีลังกาเลยอ่ะ ดูนี่โอ้ฝุ่นกระเด็น ถอยถอยก่อนเถอะ โอ้ควันขึ้นควันขึ้น รถควันขึ้น รถควันขึ้น ถอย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 
โอ้ยสุดยอด
สุดยอดความแรงครับ อ้าว หินเขากระเด็นเต็มไปหมดเลยว้าวนั่นแรงเกิน อันนี้แรงไปมั้ง
แพงค่ะ
ล้มแปลงผักเราเลย อันนี้แรงเกินว้าว กี่ตลบกี่ตลบ สี่เลยเหรอ โอ้โหโอ้โหนี่เห็นไหมมันแรงเกิน มันแรงเกินพอหักเลี้ยวปุ๊บหงายท้องเลย ว้าว โอ้โหเกิดอุบัติเหตุชนต้นกล้วย <laughs> เอา โอ้ไปแล้ว โอ้
ต้องเบาลงก่อน
อ่าเบาลงนิดนึง อ้าวชนมอเตอร์ไซค์ มีจุดจำไหมมีจุดจำไหม โอ้โห อ้าว <laughs> อุบัติเหตุร้ายแรง โอ้โหไม่ได้เล่นนานพี่ปื้มคิดถึงมากๆเลยใช่ไหมแรงๆแบบนี้ใช่ป่ะ อ่า โอ้โห เป็นยังไงควันท่วมไปแล้ว
วัน วัน
ควันท่วมไปแล้ว
วันขึ้น
ควันขึ้นไปแล้ว ปลอดภัยไหม ปลอดภัยอยู่ใช่ไหม
หูจมเลยอ่ะมาตรงนี้
โอ้โหตรงนั้นมันแมงมุมเยอะมาก ใช่แมงมุมเยอะมาก เดินหน้าเดินหน้า โอ้โห เดินหน้าแล้วเลี้ยวโว้
ได้ละได้ละ
ย ถอยมาแรงโอ้ ออกมาแล้ว โอ้น้ำน้ำ <laughs> โอ้โหนิดเดียวนู่นเพื่อนๆ อีกนิดเดียวน้ำเลยนะน่ะตรงนั้นน่ะ โอ้ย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  โอ้โหชนขอนไม้ครับว้าย โอ้โหถึงกับขาชนขาตัวเองเลยทีเดียว โอ้ โอ้กลับมาตีลังกากลับมาอยู่ท่าเดิม
เหมือนเหมือนไอ้เนี่ยเหมือนรถไต่เขาเลยอ่ะ
เหมือนรถไต่เขาเลยเหรอ
เหมือนรถขับรถไต่เขาเลยอ่ะ
เหรอ
ขับรถไต่เขาเลยขับรถไต่
โอ้โห ดูพลิกกลับไปยังกลับมาได้เฉย <laughs> ถึงก็ต้องวิ่งหนีตัวเองเลยอ่ะ โอ้โหจมครับจม จมครับไม่สามารถลุยหญ้าได้พี่ปื้มลุยหญ้ามาใหม่สิ ดูที่ไปได้ไหม เลี้ยวเลี้ยวหน่อยหักเลี้ยวหน่อยหักเลี้ยวหน่อย เออไปได้ไปได้ไปได้อ้า โอ้จมแล้วถอยหลังถอยหลัง โอ้โหติด ติดลมหญ้าครับติดลมหญ้า ไม่สามารถไปได้ติดลมหญ้า รถไปได้อยู่เหรอ สุดแล้ว สุดแล้วสุดแล้ว
อ้าวเออ
ถอยยาวถอยยาว โอเคโอ้ย เออ ถ่ายไม่ทัน ถ่ายไม่ทันขออีกทีขออีกทีนึง ไป พี่ปื้มต้องมายืนอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวจะชนตัวเอง มาลองดูที่จะทำได้อีกไหมตอนที่เราถ่ายไม่ทันนี่อ๋อ <laughs> มาเดี๋ยวพ่อช่วยไป เพื่อนๆดู ดูทรายกระเด็นเพื่อนๆดู ดูชัดๆโอ้โห เครื่องปั่นทรายเครื่องปั่นทราย เครื่องปั่นทรายปั่นหิน เดินหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้เอาพี่ปื้ม ได้ไหม โอ้โห จม
ดูตรงนี้ดิโห บาดาบาไทย
โอ้โหดู เละตุ้มเป๊ะเลยครับโอ้โหดูดิเป็นรอยสี่ล้อเลยพี่ปื้มดูดิ เหมือนหลุมขนมครกเลย โอ้โห ไม่ได้อีกแล้ว โอเคเดี๋ยว เจอกันคลิปหน้าครับ เราจะเอาคันนี้ไปแข่งกับคันสีน้ำเงินคันก่อนเนาะพี่ปื้มเนาะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าก็บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ